เราดูพระวจนะพระเจ้าสั้นๆด้วยกันนะคะ เป็นวันนี้ข้าพเจ้าจะแบ่งปันถึงของขวัญวันคริสต์มาสในยอห์นบทที่3ข้อ16ว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศนะคะแต่มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องที่รักนี่คือของขวัญล้ำค่าที่พระเจ้าทรงประทานให้กับมวลมนุษยชาติเป็นของขวัญที่พระเจ้าให้กับเราพี่น้องที่รัก ข้าพเจ้าเชื่อว่า มนุษย์มี สิ่งหนึ่งที่ เป็นความจริงไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวนะก็คือมนุษย์มีส่วนที่เป็นของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานั่นคือ ลมปราณใช่ไหมคะจิตวิญญาณพระเจ้าบอกว่าเราระบายลมปราณแล้วเขาจึงมีชีวิตเมื่อเรามีส่วนของพระเจ้าพระเจ้าเป็นอย่างไร เราก็จะมีส่วนแบบพระเจ้าอย่างนั้น นะเมื่อพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการ แห่งความรักเป็นพระเจ้าที่ มีจิตใจกว้างขวางมีการอวยพรและให้ของขวัญที่ดีเลิศกับเรานั่นคือชีวิตของพระคริสต์นะเพื่อให้เราทุกคนได้มีชีวิตนิรันดร์ได้รับการไถ่นั่นคือของขวัญที่พระเจ้าทรงประทาน และข้าพเจ้าก็เชื่อว่าในหัวใจของเราที่มีพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยมีพระวิญญาณ เราก็จะมีใจปรารถนาที่จะให้ออกไปเหมือนที่พระเจ้าให้เรามานะคะเราก็จะอยากให้ออกไปด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ข้าพเจ้าจึงอยากที่จะแบ่งปันถึงของขวัญนะคะที่เราจะมีโอกาสได้ให้กับ ทุกๆคนในโลกนี้ด้วยกันนะมีของขวัญชิ้นแรกนะคะที่เราควรจะเริ่มต้นให้นะนั่นคือของขวัญจากพระคุณแปลว่าชีวิตของเราที่ได้รับพระคุณจากพระเจ้ามา เราจะเอาสิ่งที่เป็นของขวัญจากพระคุณเนี่ยให้กับคนอื่นนะหมายความว่าชีวิตของเราที่รับพระคุณ จะกระทบชีวิตคนอื่นนะเพื่อเราเองจะ ตอบสนองพระคุณของพระเจ้าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน เราถูกเรียกมาให้เป็นคนที่ เป็นคนแห่งความรัก นะพระเจ้าเป็นความรักพระองค์สถิตอยู่ภายในเราและกระทำกิจอยู่ในเราเพื่อจะให้ความรักของพระองค์ออกไปสู่คนอื่นดังนั้นพระคุณของพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา นี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะนำเอาเป็นของขวัญให้กับคนอื่นภาคปฏิบัติง่ายๆเรามาฝึกที่จะสำแดงพระคุณของพระเจ้าเป็นของขวัญให้กับคนอื่นด้วยการยกตัวอย่างนะ เราตั้งใจจะอดทนกับเพื่อน ที่ชอบพูดแทรกเราตลอดแล้วเราก็โมโหหรือบางทีเราก็ไม่อยากคบเลยเพื่อนคนนี้เราบอกว่าพระคุณของพระเจ้าที่ทำให้เรามีชีวิตที่ แห่งความอดทนเนี่ยเป็นของขวัญที่เราจะให้กับคนอื่น การหักห้ามใจหักห้ามปากแล้วก็ลิ้นของเราที่เราจะไม่พูด หรือโต้ตอบคำพูด ผู้คนที่พูดกับเราอาจจะพูดกับเราไม่ดีพูดกับเราไม่ไพเราะเราจะ นำพระคุณของพระเจ้าคือชีวิตของเราที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในการตอบสนองเขาด้วยคำพูดที่อ่อนหวาน มีเมตตาต่อผู้คนบางครั้งเรายืนเข้าคิวจะซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วมีคนมาแซงเราพี่น้องที่รักเราจะให้ของขวัญแห่งชีวิตที่เต็มด้วยพระคุณของพระเจ้าด้วยการไม่โกรธหรือโมโหโกธาคนขับรถตัดหน้าเราบนท้องถนนเราก็จะไม่แช่งด่าเขาแต่จะอวยพรเขาแล้วก็อธิษฐานเผื่อเขาแทน นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นชีวิตแห่งพระคุณที่จะมอบเป็นของขวัญให้กับผู้คนที่มากระทบชีวิตเราหรือผู้คนที่อยู่หลายล้อมรอบชีวิตของเราพี่น้องที่รักเรามีโอกาสให้ของขวัญชิ้นนี้ นะเป็นของขวัญแห่งพระคุณให้กับผู้คนมากมายเลยค่ะเริ่มต้นที่ครอบครัวของเราเช้านี้เลยนะคะว่าเราจะมีชีวิตแห่งพระคุณของพระเจ้าได้ให้กับผู้คนอย่างไรบ้างของขวัญชิ้นที่สองเป็นของขวัญจากการให้ที่หมายถึงการบริจาคหรือการให้สิ่งของแก่ผู้ด้อยโอกาสนะคะคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคิดว่า วันดีวันคริสต์มาสเราจะต้องได้รับของขวัญจากพระเจ้าเราต้องได้รับของขวัญจากพี่เลี้ยงเราจะต้องได้รับของขวัญแต่พระเจ้าอยากให้เราเป็นคนให้ด้วยพี่น้องที่รักไม่ว่าจะให้คนที่เป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนนะเด็กกำพร้าหญิงม่ายคนชราคุณตาคุณยายที่ อยู่บ้านพักคนชราหรือคนที่เจ็บป่วยไม่สบายนะคะเราก็ให้ความรักและห่วงใยให้การเยี่ยมเยียนให้ หลายหลายสิ่งที่เราให้ได้ที่นั้นรักเรามาร่วมในส่วนพันธกิจแห่งการ ให้แก่ผู้คนด้วยกันนะนี่คือเราตั้งใจแบบนี้ในคริสต์มาสนะคะพี่น้องเมื่อคืนก็ พี่น้องเรามีวิญญาณการให้กว้างขวางมากเลยนะ เตรียมอาหารเตรียมอะไรต่างๆแบบจนเรารับประทานกันจนแบบ เหลือต้องใส่ถุงกลับบ้านแจกจ่ายนะคะนี่คือความรักที่ความ วิญญาณแห่งการให้ที่ด้วยใจกว้างขวางของพี่น้องหลายคนเป็น ที่มีกำลังทรัพย์นะก็ เป็นสปอนเซอร์ให้กับค่าอาหารค่าของขวัญค่าอะไรหลายอย่างทุกคนมีน้อยมีมากต่างคนต่างร่วมมือกันนำสิ่งของมาให้อันนี้คือสิ่งที่เป็นของขวัญเราสามารถให้ได้ในเทศกาลคริสต์มาสสิ่งที่สามนะเป็นของขวัญที่เราช่วยกันและก็เริ่มต้นให้ได้คือคำอธิษฐานที่นั่นรักพระคัมภีร์บอกให้เราอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกัน คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลในยากอบบท5ข้อ16บางครั้งเราพยายามจะมอบคำหนุนใจของขวัญนะอะไรต่างๆนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่บางทีคนก็ปฏิเสธใช่ไหมคนก็ปฏิเสธที่จะเราชวนมาคริสต์มาส มารับประทานอาหารด้วยกันมาจับฉลากมารับของขวัญเขาก็ไม่ว่างเขาก็ไม่มาเขาก็กลัวเขาก็ปฏิเสธเราไปแต่มันมีของขวัญชิ้นหนึ่งที่เราจะมอบให้กับเขาได้นะและเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธนะก็คือคำอธิษฐานเผื่อ เขาบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาไม่รู้ว่าเราอธิษฐานเผื่อเขาเพราะว่าผู้ที่จะให้เขาคือพระเจ้า พระเจ้าจะให้นะคะคำอธิษฐานเผื่อเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากพี่น้องรักเผื่อด้วยหัวใจที่ รักเขาพี่น้องข้าพเจ้าเชื่อว่าไม่มีใครที่บอกว่าไม่ต้องอธิษฐานเผื่อไม่อยากได้ นะเวลาเราบอกว่าเราจะอธิษฐานเผื่อเขาแม้เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้านะพี่น้องก็ยังขอบคุณเราใช่ไหมความหวังดีไม่มีใครปฏิเสธ เราบอกว่าเรารักเขานะเราห่วงเขานะเขาก็ไม่ได้มาบอกว่าอย่ามารักอย่ามาห่วงฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบให้เธอมารักมาห่วงนะพี่น้องคะนะนั่นแหละคือสิ่งที่เราให้ได้อธิษฐานเผื่อนะคนที่กำลังทุกข์ยากลำบากคนที่กำลัง อยู่ในภาวะ เครียดภาวะซึมเศร้าอธิษฐานเผื่อคนที่กำลัง เจอวิกฤตของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินหรือการงานพี่น้องรักให้เราอธิษฐานเพื่อผู้คนนะอธิษฐาน ให้เขาได้รับการปลดปล่อยให้เขาได้รับความรักจากพระเจ้าพี่น้องบางครั้งเนี่ยนะแม้ว่าคนคนนั้นอธิษฐานเพื่อมานานแล้วก็ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานเผื่อเขาต่อไป นะคะพระเจ้าจะทำให้จิตใจที่แข็งกระด้างนะกลับกลายเป็นดินที่อ่อนนุ่มพระเจ้าจะทรงช่วยเอาสิ่งที่ขวางกั้นจิตใจเขาอยู่นั้นออกไปพี่น้องขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เรามีหัวใจในการที่จะอธิษฐานเพื่อผู้คนเป็นของขวัญล้ำค่านะและเป็นของขวัญให้ได้ทุกวันเป็นของขวัญที่ มีราคาแพงมาก เพราะว่าคำอธิษฐานนั้นพระเจ้าเป็นผู้ตอบ แต่สิ่งดีๆที่เรานำไปให้คนหรือโน่นนี่นั่นเป็นสิ่งที่มือมนุษย์ทำตามความสามารถแต่ของขวัญล้ำค่าที่เราให้กับผู้คนคือคำอธิษฐานนั้นมีค่ามหาศาลเลยทีเดียวพี่น้องอธิษฐานเพื่อกันและกันทุกวันนะคะสิ่งที่สี่ของขวัญคือการรับใช้นะขณะที่เราสามารถสำแดงความรักให้กับคนแปลกหน้าคนทั่วๆไปด้วยการให้ของขวัญให้เงินให้โน่นให้นี่สำแดงความรักนะ มีสิ่งหนึ่งที่เป็นการให้ของขวัญที่ชั้นเยี่ยมมากคือการได้มีส่วนในการรับใช้ผู้อื่นที่เราที่รักการปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นเป็นสิ่งที่เราควรทำพระเจ้าได้ลงมา ปฏิบัติรับใช้มนุษย์นะคะพระองค์บอกว่าเราไม่ได้มาเพื่อรับแต่เราลงมาเพื่อให้และพระองค์ก็ ได้ดูแลสาวกใช่ไหมพระเยซูดูแลสาวกนะฮะและ ทำการ ทุกสิ่งเพื่อให้สาวกนั้นได้รับการสร้างชีวิตได้รับการดูแลอย่างดีการปฏิบัติรับใช้เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคนที่มีพระเจ้าสถิตอยู่ในชีวิตพี่น้องวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้รับใช้ใครบ้างพี่น้องรีบทำเลยนะคะนะบางทีคนรถยางแตกอยู่หน้าบ้านเราหรือเรา ขี่รถไปเจอเขากำลังขอความช่วยเหลือพี่น้องได้มีส่วนรับใช้ผู้คนโดยเฉพาะคนแปลกหน้าที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้พี่น้องที่รักคะสิ่งเหล่านี้แหละในที่สุดเราก็จะได้เห็นเขาได้ รู้จักกับพระเจ้าผ่านความรักที่พี่น้องได้กระทำออกไปนะหลายคนไปบริจาคเสื้อผ้านะอากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วไปบริจาคเสื้อผ้าให้คนได้อบอุ่นบางคนไป เลี้ยงอาหาร กลางวันเด็กนักเรียนไป ดูแล ศูนย์ผู้สูงอายุผู้ชราผู้ลำบากหรือเอาดอกไม้ไปให้เป็นกำลังใจนะให้กับคนบางคนที่กำลังต้องการกำลังใจสักชิ้นหนึ่งที่เรารักสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่เราจะทำร่วมกันในเทศกาลคริสต์มาสสุดท้ายของขวัญชิ้นสุดท้ายคือของขวัญของการ ให้เวลานะของขวัญจากการให้เวลาเราทุกคนต่างรู้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะเวลามันคือชีวิตนะเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเราย้อนกลับไม่ได้พี่น้องที่รักวันนี้มีใครไหมที่เราควรต้องให้เวลา คนข้างๆเราคนในครอบครัวของเราเราได้ให้เวลาอย่างเหมาะสมอย่างเพียงพอไหม เพื่อนของเราเราได้ให้เวลากับเขาไหมที่จะได้ เขาจะได้มีโอกาสได้สัมผัส พระเจ้าความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราถ้าเราไม่ได้ให้เวลากับเขาไม่ได้ฟังเขาหรือไม่ได้ใส่ใจดูแลผู้คนเราสนใจแต่ตัวเราเราจะกินอะไรจะดื่มอะไรจะเที่ยวตรงไหน พี่น้องรักวันนี้เราจะให้เวลาที่มีค่ากับคนที่พระเจ้าทรงนำให้เราให้เวลาอย่าไปเสียเวลากับบางสิ่งบางอย่างจนทำให้ชีวิตของเราว้าวุ่นมีคนมากมายกำลังรอคอยเวลานะจากเราโดยเฉพาะเขารอคอยความรอดอยู่พี่น้องที่รักเราให้เวลากับคนที่สนใจ อยากรู้เรื่องข่าวประเสริฐของพระเจ้าไหมเราให้เวลากับคนที่กำลังร้องไห้อกหักแล้วก็อยากมีใครสักคนหนึ่งที่ ฟังเขาระบายแล้วก็ให้กำลังใจแก่เขานะ มีคนหลายคนรอเวลาจากเราอยู่ลูกเรารอเวลาพ่อแม่ที่จะให้ความรักกับลูกสามีภรรยารอเวลาจากเรารอกินข้าวกับเราทุกวันทุกวันในหนึ่งอาทิตย์ไม่มีเวลาให้กันเลยหรือไม่พี่น้องที่รักพี่น้องวันนี้เรา ลุกขึ้นนะคะให้ของขวัญ5อย่างเนี่ยกับผู้คนรอบกายเราอธิษฐานด้วยกันนะคะขอพระเจ้าช่วยให้ เทศกาลคริสต์มาสมีความหมายกับชีวิตของเรา จนเรามีเรื่องที่จะจดจำจนไม่ลืมเลยนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์เช้านี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่จะตั้งใจ เริ่มต้น ให้ ของขวัญล้ำค่ากับผู้คนมากมายในโลกนี้ ในอดีตถ้าข้าพระองค์ทั้งหลายเคยคิดว่าไม่มีอะไรจะให้ใคร เช้านี้เรารู้แล้วว่ามีหลายอย่างที่จะได้ ให้ออกไป มีอีกมากมายในชีวิตของเราที่จะมีโอกาสให้ ขออวยพรพี่น้องที่จะมีสติปัญญา ประยุกต์พระคำของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตและลุกขึ้นเป็นผู้ให้ เราได้รับมามากแล้วรับจากพระองค์มามากแล้วรับความรักจากพระเจ้ามามากเพียงพอแล้วพระองค์เจ้าค่ะเราจะลุกขึ้นและนำความรักของพระองค์ไปให้ผู้คนขอเทศกาลคริสต์มาสปีนี้เป็นคริสต์มาสแห่งการให้พระองค์เจ้าค่ะโดยเฉพาะคำอธิษฐาน ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอธิษฐานเพื่อผู้คนอย่างไม่หยุดหย่อน เราจะอธิษฐานเพื่อโดยไม่ขาดความเชื่อเราจะอธิษฐานเพื่อเขาโดยไม่หมดความหวัง และยังมีกำลังใจที่จะอธิษฐานเพื่อผู้คน อยู่ทุกวันข้าแต่พระเจ้าเพราะเรารู้ว่าเราอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้มีฤทธิ์อำนาจมากเพียงพอที่จะประทานทุกสิ่งที่ดีให้กับทุกคนที่ขอ อวยพรพี่น้องที่จะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสอย่างมีความหมายและในการก้าวเข้าสู่ปีข้างหน้าให้ชีวิตของเราเริ่มต้นด้วยการ มีพระเจ้าทรงเป็นผู้นำชีวิตมีพระเจ้าเป็นผู้เจิมมีพระเจ้าทรงเป็นผู้อวยพร ขอพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับทุกคริสตจักรทุกที่ทุกแห่งศิษยาภิบาลทุกคนที่กำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่ข้าแต่พระเจ้าให้มีกำลังให้เข้มแข็งโอ้พระองค์จะให้ร่วมกันรับใช้พระเจ้าตื่นเต้นขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ฝากพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์พระองค์ด้วยในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ